เป้เรียงรองนะครับถือว่า มีวัวดีวัวดังมากมายในสายทีเดียวครับ ใช่ตีเรียกว่าซุปเปอร์จิ๋วเราน้ำหนักแค่สามร้อยกว่ากิโล <laughs> จิ๋วแต่แจ๋วันนี้ <laughs> วันก่อนเราก็มาเยี่ยมเองเลยนะครับ สถิติการชนก็สามครั้งนะครับแพ้แพ้ว่าเล็กเลย แพ้ว่าเล็กว่าตีว่าเล็กนี่แพ้ไล่นาทีไหม ชั่วโมง ชั่วโมงห้านาทีนะครับ ว่าตีต้องก็ จน น้องบัวไปนะจนนานไหม ว่าต้องทำที่ว่านาทีว่าทำอ่ะ ว่าทำที่ว่านาทีนะครับ ครับก็ค่อนข้างจะหายากว่ารุ่นเล็กที่น้ำหนักหน่อยๆนะครับ หนูพยากโคตัวนู้กับดอนเลยดีแต่งกวานอย่างเดียวตัวไกลๆนะครับ นอกจากนั้นแล้ววันนี้ขอกล้องเป้เรื่องอองนะครับตัวนี้ไปไล่ที่ปั๊มมาเลย ครับชนวันนี้นะครับชนวันนี้ครับ การชนวันนี้การให้กินยานี่เราต้องเว้นระยะเลยแล้วช่วงนี้นะ พร้อมทำซึกแล้วนี่ รุ่นใหญ่โตนู่นนะ ที่เราว่าโล
เออเปลี่ยนชื่อครับ
ดนนะ
คนตายแล้วนี่คนตาย
ไปยอดไปตึงพุงพอดี
มันจะปีนมันจะปีนเลย
เออ ก็มันต้องบุญมันใหญ่ต้มเมียนี่นะ ครับการตรงนี้มาโคนท่านคงจะจำตีนอนได้เป็นตีนอนของนินพิจิตใจจอมราชัน จอมราวี ครับก็วันที่มันเจ็บก็เอาควางมาปูตรงนี้ให้ครับหลังจากที่ก้อนชนครับมันนอนตรงนี้ ทีนี้จะมีไก่นะครับ ซึ่งก็มีไม้อยู่ตัวง ชื่อว่า ไอ้ทำลีไปไหนแหละทำลี
เดี๋ยวตามมา ไอ้แกไปเลยตรงนี้ไปเลย คนนี้ไม่มาเลยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่อยู่ไปเลย
ทำลีปักพอน ได้ที่สตูล วันนี้ไม่ได้ถอดต่อเช้าได้ถอดนะครับต่อเช้าได้ถอด ครับ มันชื่อ
ดูจริงกันครับ
โนตสิงหราชนะครับชนขูทุดทายวันนี้กูที่แปดนะครับชนกูที่แปด ก็ ท่านที่อยู่ไกลๆก็เชิญเป็นกำลังใจกันนะครับ สำหรับโนตสิงหราชได้กูชนที่ไหนนะครับ
แต่วัดครับ
จะอวดนะครับ ก็เราชนว่าที่ไหนได้วันนี้
ไม่ครับ
หัวไม้นะครับโนตสิงหราชเป็นหัวไม้ ก็มาเป็นกำลังใจครับหัวไม้ครับ คุณน้อยวันดีนะครับ คุณคณาทิพย์ ร้อยจริงนะ นอนได้ปักป้อนได้ทางวันนี้นะ ครับกตัวนู้อาบน้ำเย็นสบายนะครับ ครับเรามาแล่วัววัวแหลกก้องขอกไปเรียงอองนะครับวันนี้ไปเรียงอองจะนำวัวชนลงโดยตัวเองทุกครั้งนะครับปล่อยเองวางเอง อีกคนย้ายแกว่างนี่
ไม่ใช่นะวะไม่ได้มัน
นายว่าใช่นายว่าใช่มาไม่ไปแล้วนะ
มันเอาใจมันก็เดี๋ยว
อ๋อ
เราใจตู้โคลานนะจ๊ะ
ตีไหนตีนี้
ใส่ข้าวปวดเลย
อืมตัวตัวตีไหนตีนี้มั้ย
ครับ
อืมครับครับ มันเจือได้นะ ไอ้จูจี
ตัวจะบัลลักจะบัลจะบัลลังก็ก็ลงใจ
อืมที่มึงจะหนัวดองวะนี่นะ
รุ่นเดียวกับคุณโต
อ่าว่าอะไรกันนะทีนี้วันนั้นเนี่ยนะ แหลความสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมครับ ซุปเปอร์จิ๋วนี้จะเปรียบวันที่สิบหกนี้
ครับ
วันที่สิบสองในภาพไปเปรียบที่โต้ตรงไหม
ไปกันมา
ไปเปรียบโต้ตรงทำไทยติดมั้งไหม
ไม่ไม่กับไม่ไม่กับนี่กับ มันเหล็กกันนะจริงๆอ่ะ
อืมอืมปีนะ
มันจัดอีกนะ
นี่อ่าไม่อยากว่าห้องเดียวนี่นะติดเลยนะ
ติดตู้ก็ต้องว่างจริงอาจารย์ถึงการมาได้มาถึงการ หนัง
อ๋อเดี๋ยวทุกกำบังเองเลยนะ
เออจริงนะ
อืมเขาท่อนตัวใดได้ไหม
เออนี่เดี๋ยว นะครับ
อืม
นั่งแบบนี้ นี่เจอมาสองปีแล้วนะ
อืม แบบเท่าเต้นนี่เท่านะ
เราเต้น
อืม ใส่ใหญ่อันนู้นใส่เหล็กอันนี้ใส่บิ๊กกับ ว่าของนี้จนราคาได้ทุกตัวนะครับ พาไปแล้วไปยาโกมังนู่นนู่น นู่นนายมันมาแล้วเหรอ นายทำนี่มาแล้วเหรอ
ไปอ่ะนู่นนู่น
มันไปแน่
ไม่รู้
อ๋อ
เออไปยืนนับเลยเลยเนาะ
ไม่จ่ายอะลงรถใช่ไหม
ลงรถ
ลงรถ
จ่ายน้ำลี่มาเว้ย
ทำนี่ลงรถกันทำนี่ลงรถนึกว่าเจ้านาย นี่ไปยาโคนะครับ นี่นี่ทำนี่ครับเป็นมาที่ค่อนข้างจะหลุดซ่าทีเดียวครับ ก็ได้มาจากระน้ำนานาชาติ
เดี๋ยวนี้นี่ อ่ามาอ่ะ
นี่พยาโคนิ่นพยาโค อายุกี่ปีแล้วเนี่ย
พี่พี่โจมาโจมาดิโจ โจเขาเก็บปีอะไรแล้วมันประมาณนี้ ไม่ต้องฟาดมาเยอะนะ บอกว่าเว้ย บอกว่าอาจารย์นี่ไปอาจารย์มาตั้มบอกดิ
สำลี <laughs> นะทำนี่ลงนายเลยใช่นายไม่มาที่ใช่ไหมอืมไหนว่าทองไม่มาที่ใช่ไหมน้องไหนว่าทองไม่มาที่ใช่ไหม กี่ปีได้แล้ว
เจ็ดปีได้ครับ
โอ้เจ็ดปีแล้วกลอมกลอมไปมั้งไม่ปลื้อ
ไอ้ไปผมจบเพลงนำให้ได้แบบมัน
ตอนนี้ปลอมเปรียบอยู่เลยเลยนะ
เก็บ
เรียบวันที่พวกนี้กับสนามถุงทรงนะครับ
ผมโป้
สนามถุงโพกับสนามถุงโพผมก็เปลี่ยนเลยในสนามถุงโพนะครับแล้วก็จนถ้าถ้าได้จนจนว่าที่ไหนนี่ครั้งนี้
ผมจัดไว้ได้จะนั่นผมจำไม่ได้
ชนมาโอเก็ตไว้เลยครับเอาใช้ได้เลยครับ
เกเป เกเบอร์
เคยแพ้แล้วกันเคยแพ้เคยมือเคยนะครบครบสามอย่างเลยนะครับตอนนี้คือวิธีว่าชนนะครับมันกับมันกับหนักมวยนะครับ แผ่มั่งหนามั่งเมื่อมั่งนะครับก็ อยู่ที่แต่ละโอกาสแล้วแต่จังหวะ ความสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นเวทีแต่ว่าบางทีเปิดสมบูรณ์บ้าอะไรแบบนั้นนะเราสมบูรณ์เนี่ยเปิดสมบูรณ์ว่า
มาเตเปก็คือแต่ก็ผมเพิ่งเจอมาเจอมา เป
อ๋อตอนแพ้นะครับอยู่ที่เขานะครับเราเพิ่งซื้อมาหลังจากเราซื้อว่าแพ้ว่าว่านะ
มา เจอมาเปมาหนาเจ้าคนเลยกับเบอร์คน
อืมเราซื้อว่าแพ้แล้วเรามานะเสียหุ้นแล้วก็มาทำเมื่อหุ้น อ่าโอเคแล้วครับ เราซื้อได้ราคาเนื้อไหมตอนไป
เจอมาเพื่อน
อ่าเมื่อไงที่ว่าไม่ได้ว่า
ไม่เดือนนะ กับ
ราคากายแก้วราคาเนื้อนะ
กันเองกันเอง
ราคากันเองครับ วัวบางตัวถึงแพ้แล้วก็ราคายังไม่ตกนะครับ วัวดีที่ไม่ตกหรือก็ว่าไปแล้วนะครับ ให้สังเกตวัวทุกตัวนะครับไม่ขี้กรานน้ำแต่ว่าบางตัวก็ตีเขาหลายกว่าก็วัวเขาขี้กรานน้ำก็มี ขี้กรานตรอมก็มี ขี้กรานตรอมตัวเขาบอกพอออกจากของซึ่งมันจะไปนอนกลางตั้งนะครับไม่ใช่ไปไกลนี่บอกซึ่งออกจาก พอพนขอก็เดี๋ยวก็มันนอนอยู่แล้ว <laughs> ถ้าดึงกลับของมันนอนมันมาถ้าดึงกลางนอนมันไม่ไปถ้าดึงไปไปเดินมันไม่เอา ก็มีกันลาไปนั้น ขอบคุณคุณวัดสุพลครับขอบคุณมากครับ วันนี้จะนำถุงโพสเตเดียมนะครับไหนถึงกับวัวที่ผมมาเยี่ยมจนตอนตอนนี้ก็ชนอยู่ตวงที่จะชนวันนี้คู่ที่แปดกับโนติงอาราดนะครับชนวัวแหลกแต่วัวหลุนใหญ่นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่าน จากสตูลอะไรอยู่นะครับเมื่อเด็กใจ ผมใต้หลังจากที่จะย่ำก็เราเข้ามาแลกกันหน่อยว่าคนกับแต่สักเดียวก็มัน พอผมเก็บไว้ใน YouTube ก็คนจะแลเยอะทีเดียว พอช่องนี้ก็เป็นที่รู้จักมาขึ้นแหละ เรามาแลวิธีชีวิต การเลี้ยงวัวการเดินวัวการทำให้วัว แข็งแกร่งกับการบำรุงรักษาวัวการเปรียบวัวได้ทำนองนี้ครับ ถือว่า ท่านก็จะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ ถูกแองก็คือเราจะเห็นพอครัวนี่ครับทำกับข้าว ครับ การทำกันเองกินกันเองครับผักบุ้งหากินได้แต่นี้ครับ
เดี๋ยวดูอันนี้เจอดี
ยันเชื่อ เชื่อ
วันนี้ดี
ครับ นี่กับมีเสื้อกับ
เจอไหนยันเลย
เชียเป้เรียงห้อง นี่เชียเป้เรียงห้องก็อยู่ช่วยนะครับ
ตัวไหนยันยังนั่นนี่
นี่
อยู่ร้านนี้
นี่
จะเลยอยู่ไหม ดีใจ มินมิน มินดีใจ
เป็นพิจิตรใช่ครับถึงตอนนี้การย้ายเป็นที่รู้อยู่แล้วนะครับมันก็ ติดเชื้อนะครับ ก็ตายไปแล้ว
เอาตามบอกยกกันแล้ว
ครับ ถึงตัวเนี้ยของน้องก๊อฟนี่
ไม่
จำก่อนเนอะ
ไอ้ตัวก็ได้เนาะ
เดี๋ยวก่อนครับ
ครับ
ยึดเองครับ
ครับเราไปแล่หลังจากทุบไปจิว ได้ติดตูหน้าคนนะครับขอบคุณหมาเถอะ ครับตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลครับตรงกลางหน้ารถยนต์หรือมาจอดกันเลยนะครับข้าวท่าน้ำกีฬาจนโคตุงโพสเตเดียมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงความที่ก่อนนะครับแล้วเราก็พบกันไม่ล่ะ ขอบคุณนายว่าเปที่อนุญาตให้ข้ามาเยี่ยมนะครับ ครับนี่คือหลังซาดซุปเปอร์จิ๋วนะครับสถิติชนซ้ำแปรหัวแหลกชั่วโมงห้านาที ครับชั่วโมง ครั้งที่สองก็ชนสามสิบนาทีครั้งที่สามก็ชนสิบนาทีครั้งที่สองครั้งที่สามชนะนะครับ ครับลงความที่แค่นี้นะครับก็ได้รับความขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
แต่ยังไม่มาไหมอะ